ซึ่งก็หมดแล้วก็คือหมดเลย เหรียญทุกเหรียญรันรหัสโค้ด เหรียญทุกเหรียญรันรหัสโค้ด นับแต่เลขที่หนึ่งไปถึงลำดับสุดท้าย
ธรรมโสภณหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท วัดพระธาตุเมืองหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้เมตตาจุดเทียนชัย ให้หลวงปู่ได้เมตตาจุดเทียนชัยเป็นฤกษ์เป็นชัยเมื่อกี้เราสวดใส่แล้ว
สี่ทุ่มกำลังสรงน้ำอยู่ ไฟดับน้ำไม่ไหล
อาตมาก็นึกถึงชีวิตของ ในนอกเมืองตอนในการพระเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลโยมนำไปโยมรองไปส่งให้ รู้สึกว่าเหรียญละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทในพระผงโนราช
อิราสาชัยชัยชัยปัทเวสาทังชัยชัยอรหันตาปเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยชัยพระมาสุราโคชัยชัยนาโค วิโร นาโค วิรู ปะโก ประเวโท จะเวนะ ประธานในพิธี พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ อดีตรองนายกรัฐมนตรี พร้อมคณะ ได้เดินทางมาถึงแล้ว พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลาได้เมตตาเดินทางไปถึงแล้ว ญาติโยมสาธุพร้อมกันนะสาธุ สาธุและปิดวาจา ใครคุยอยู่ บุญจะออกนะ มาถึงเดี๋ยวหลวงปู่เมตตาจุดเทียนชัย จุดเทียนชัย จุดเทียนชัยเสร็จแล้ว หลวงปู่ขึ้นค่อยนั่งที่ อาสนะบัลลังก์ ลำดับต่อจากนี้ไป จะได้อาราธนาในเมตตาบารมีของพระเดชพระคุณ พระราชวชิรธรรมโสภณหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท วัดพระธาตุเมืองหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้เมตตาจุดเทียนชัย ให้หลวงปู่ได้เมตตาจุดเทียนชัยเป็นฤกษ์เป็นชัยเมื่อกี้เราสวดชัยแล้วสวดชัยแล้วชัยยะชัยยะ อ้าวมีโชคมีชัยสาธุให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราทุกรูปทุกองค์นะสาธุ ในโอกาสนี้เจริญพรพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณได้ยืนอยู่ที่หน้าโต๊ะเทียนชัยด้วยเจริญพรคุณโยมอานัทอำนวยผลได้ยืนที่หน้าตู้เทียนชัยด้วยขอเจริญพร ท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณขอ คณะเจริญพรคุณโยมอานัทอำนวยผลได้มายืน ย่นหน้าข้างหลวงปู่ ข้างหลวงปู่ ในขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้อธิษฐานจิต เจิมเทียนชัย
ลำดับต่อไปขอเจริญพร ท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ อดีตรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหม คุณโยมมานัสอำนวยผลได้จุดเครื่องนมัสการเบื้องหน้าองค์หลวงพ่อพระประธาน พระพุทธปฏิมากรและจุดเทียนชัย เทียนนวมรกุฎ นพเคราะห์เบื้องหน้า ขอเจริญพร ญาติโยมที่ เป็นยูทูบเบอร์นะโยมนะ โยมถอยนิดหนึ่งนะโยมนะ โยมบางคนก็อย่าเพิ่งห่วงว่ายอดไลค์โยม ยูทูบช่องไหนบอกอาตมาด้วยจะไปกดให้จะได้ร่วม ลำดับต่อไปเจริญพร ท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ได้จุด เทียนประจำวันเกิด ที่เบื้องหน้าแท่น พระประจำวันเกิด เบื้องขวามือพระประธานขอเจริญพร และขอเจริญพรคุณโยมมานะอำนวยผลได้จุด เทียนประจำวันเกิด แท่น เบื้องซ้ายองค์หลวงพ่อพระประธานขอเจริญพร ลำดับต่อจากนี้ไปขอ อาราธนานิมนต์ หลวงพ่อเงิน เจ้าวาดวัดโฆสมังรามได้จุดเบื้องหน้าตู้ พระมหานาคพิธีธรรมเบื้องหน้าทั้งสี่รูปขอนิมนต์ครับ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณและเจ้าภาพคุณโยมมานะอำนวยผลบัดนี้เข้าสู่การประกอบพิธีสืบไป วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาศายะปริตังปรูทามังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาศายะป ตังปรูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายะ ปริตังปรูธมังคลัง
จักวาเลสุ อัตตนาคฉัน ตุเท วตา สัทธัมมังมุนีราชสา สุนันโต สัพพโม คทา สัพเค กาเม จรุเป กิริสิขาตาเต จันลิเค วิมา เล ทีเป ละเท จะคาเม ตโลวนา คาเน เค หาวทุมหิเก เต ภุมมา กายันโตเทวา ชลาธา ลวิสเม ยะ คันตปนา ติ พันตา สันติเกยะ
โนภะคะวาวิริยปารมีสัมปันโนนิสังขยา
มื้อนี้นะคะ พากาแฟเก้าดี Coffee Plus ค่ะ สามสิบสาม in one มาเที่ยวที่ภูผาม่านค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมา ดื่มกาแฟเก้าดีหนึ่งแก้ว สุขภาพดีไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมัน ถึงจะเป็นเบาหวานเป็นความดันค่ะ ดื่มได้นะคะ ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล หอมนัวอร่อยค่ะ